สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมารีวิว VCD Karaoke วิดีโอ CD คาราโอเกะตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออน แล้วก็ตั๊กแตนชลดาผู้หญิงนอกอ้อมแขนนะครับ เป็นชุดอัลบั้มรวมเพลงนะครับ เริ่มจากหนาวแสงนีออนก่อนนะครับ อันนี้คือตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออนนะครับ รูปหน้าปกเป็นรูปพี่ตั๊กแตนชลดา แล้วก็รูปเมืองตอนค่ำนะครับ มุมซ้ายมีคำว่าตัว G VC คาราโอเกะนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะ รูปไม้หัวตัวเคนะครับ มีคำว่าตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออนชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงแนะนำนะครับ พิเศษเพลงยิ่งชังยิ่งเก็บไปฝัน เพลงดังจากละครผู้ใหญ่เหตุ ปะทะกันนันหอยนะครับ มีโลโก้คาราโอเกะฟอร์คอมมิเชียลตึกสามสีของคาราโอเกะบ้านสีเขียว BBC Press Control แกมมี่โก NGA เจียงแกมมี่155 บาทนะครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะไทยและอังกฤษนะครับ ส่วนปกจะเขียนว่า VCD คาราโอเกะ ตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออนเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่าย เหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ หลังปกมีรูปพี่ตั๊กแตนและรูปเมืองตอนค่ำเช่นกันครับ มีรายชื่อเพลง 11 เพลง แล้วก็มีเวลาบอกความยาวด้วยนะครับ มุมซ้าย VC คาราโอเกะตั้งไทยและอังกฤษนะครับ อันนี้เหมือนกันหมดปกด้านหน้านะครับ ตั๊กแตนชลดาชุดที่1ลายเซ็นผู้บริหารของแกรมมี่นะครับ สงวนลิขสิทธิ์กันยายน 2519 รหัสแผ่น VCD ความยาวในการเล่น 42 นาที 11 วิ MPEG 1 Quality Power Color Compact Digital Video สามารถเล่นได้บ้าง เว็บไซต์ gmmember.com เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายโดย GM Grammy แล้วก็ที่อยู่บริษัทและเบอร์โทรครับ มีเว็บไซต์ GM Grammy Copyright Notice หรือ Copyright Stamp นะครับ VCD เพลงไทยผลิต 4 สิงหาคม 2519 วันจำหน่าย 12 กันยายน 2519 มีบาร์โค้ดวิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวนเสร็จเพลงนะครับ วันอนุญาตจะเขียนว่าตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออน บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินนะครับ จริงๆต้องสีดำอันนี้เขาปั๊มผลิตใหม่นะครับ ผู้รอสำเนากท.03843/49นะครับ รูปตัวแผ่นจะเป็นรูปพี่ตั๊กแตนเหมือนปกหน้านะครับ อันนี้เหมือนกันตั๊กแตนชลดาชุดที่1มี1 ถึง 11 เพลงความยาวนะครับ มีโลโก้คาราโอเกะฟอร์คอมเมเชียลโฮมคาราโอเกะ PVC Playback Control Compact Digital Video แกมมี่โก NGA เลขรหัสแผ่น ใบอนุญาตกับเลขรหัสแผ่นนะครับ แผ่นก็มีรอยอยู่บ้างนะฟังได้อยู่นะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่ตั๊กแตนชลดาชุดที่1หนาวแสงนีออนแล้วก็พื้นหลังรูปเมืองตอนค่ำ อันนี้ออกแบบโดยใครนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อีรูปพี่ตั๊กแตนอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เหมือนกันเหมือนปกด้านหน้า อันนี้คือวิธีใช้บ้านสีเขียวตึก3สีใช้ยังไง แล้วก็ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บทกำหนดโทษตามกฎหมายนะครับ อันนี้คือรายชื่อเพลงว่า 11 เพลงว่าคำร้องทำนองเรียบเรียงนะครับ อันนี้ตามเงื่อนไหวได้ที่ ขึ้นแซดขึ้นแซดเพลงติดดาว แกมมี่โกฮิตนะครับ ดาวน์โหลดเพลงลูกทุ่งนะครับ อันนี้คือผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มชุดนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ อันนี้คือใบสอบถามของแกมมี่โกที่ให้มาตอนนั้นนะครับ ตรงนี้เหมือนกันก็มีแค่นี้นะครับ แผ่นต่อไปเป็นตั๊กแตนชลดาผู้หญิงย่องอ้อมแขนชุดที่1นะครับ หน้าปกปิดรูปพี่ตั๊กแตนนั่งอยู่บนสะพานแล้วก็รูปค่ำ เช่นกันนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ทางซ้ายมีคำว่า VC คาราโอเกะ ทางขวามีคำว่าคาราโอเกะ ไม่หัวตัวเคเหมือนเดิม รวม 14 บทเพลงที่ดีที่สุดของตั๊กแตนชลดานะครับ อันนี้อัลบั้มรวมเพลงนะครับ อันนี้สปอนเซอร์ โฆษณาโดยคูโบต้ารถดนาคูโบต้าแฟนทีวี VC คาราโอเกะ ที่เหลือตรงนี้เหมือนเดิมบอกไว้แล้วนะครับในแผ่นก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ หลังปกจะเขียนว่า อัลบั้มผู้หญิงนอกอ้อมแขนตั๊กแตนชลดาเลขรหัสเป็นกับเดือนปีที่จำหน่าย ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกก็มี 14 เพลงนะครับ ไม่รวมแท็กที่ 15 แฟนทีวี มิวสิกซิมวันทูคอร์และที่ 7 สินค้าคนนำก็คือโฆษณาอัลบั้มต่างๆนะครับ คำว่า VC คาราโอเกะ ผู้หญิงนอกอ้อมแขนตั๊กแตนชลดานะครับ เว็บไซต์แตนแฟนคลับ702.com วันที่ 10 มิถุนายน 2553 ความยาว 69 นาที 13 วิ อันนี้ที่อยู่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ บอกไว้แล้วในก่อนหน้านะครับ มีเลขรหัสแผ่นด้วย VCD เพลงไทย 29 พฤษภาคม 2513 วันจำหน่าย 22 มิถุนายน 2513 วิธีใช้ผู้ดูและฟังจำนวน 14 เพลง มีบาร์โค้ดนะครับ ใบอนุญาตเปลี่ยนนะครับ เป็นวท.336/53 ผู้หญิงนอกอ้อมแขน ตั๊กแตนชลดา นายที่เป็นการอนุญาต หมึกสีน้ำเงิน บริษัทจีนก็มีจำกัดมหาชน เป็นไซต์จีเมมเบอร์ แล้วก็ โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงลิงโทน กดดอกจัน123รหัสศิลปินโทรออก สามค่าย AIS dtac และ True Move นาทีละ 3 บาทนะครับ ตัวแผ่นรูปเหมือนกับปกหน้านะครับ มีแท็ก1ถึง14แล้วก็รวมโฆษณา15 16 17นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหมดหน้าตั๊กแตนชลดาผู้หญิงนอกอ้อมแขนนะครับ มีเจมแกมมี่ VC Karaoke ว่าสีเขียวตึก3สีแกมมี่โก MGA Compact Digital Video NGA ใบอนุญาตกับเลขรหัสแผ่นก็มีท่านสามารถเก็บแผ่นนี้ไปแพร่สิ่งข้างได้แล้วก็และโนดิสแตมนะครับ แผ่นก็มีรอยอยู่บ้างนะครับ ฟังได้อยู่นะครับ อันนี้รูปพี่ตั๊กแตนนะครับ ทุ่งหญ้านะครับ อันนี้ วิธีใช้บ้านสีเขียวตึกสีเหมือนเดิมเพิ่มเติมท่านสามารถปิดแผ่นนี้เป็นแค่สิ่งแพ้ภาพได้บทกำหนดโทษเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสปอนเซอร์คูโบต้ารถนานาคูโบต้าเพื่อเกษตรกรไทยอยู่ดีกินดีนะครับ อันนี้รายชื่อเพลง14เพลงว่าคำร้องทำนองเรียบเรียงนะครับ ขออภัยมือสั่นนะครับ อันนี้รูปพี่ตั๊กแตนเหมือนเดิมครับ ถ่ายภาพออกแบบโดยใครนะไม่ชัดขออภัยมันไม่โฟกัสนะครับ อันนี้คือรายละเอียดก็เหมือนปกด้านหลังครับก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ